ถ้าถามว่าเพียงพอไหมมันยังไม่เพียงพอกับความต้องการของราษฎร ทั้งน้ำเกษตรแล้วก็น้ำอุปโภคบริโภคครับยังขาดแคลนเยอะเพราะว่าเป็นปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีที่แรงมากที่สุดเท่าที่ เป็นประวัติเรียกว่าเป็นประวัติการเลยนะครับ เพราะเดิมทีนะครับถ้าเป็นน้ำจุ่มใต้น้ำครับก็ประมาณห้ารายชื่อนะครับถ้าว่าเป็นโซลาร์เซลล์ไม่ต่ำกว่าสิบรายชื่อแล้วผ่านทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบเขาก็ถามว่าพื้นที่อันไหนที่มีน้ำหรือไม่มีน้ำใช่ไหมตอนนี้เขาก็เอาจากข้อมูลของเราและเสร็จแล้วเขาก็ใช้หน่วยเข้ามารีซีตรงไหนที่มีน้ำก็ดำเนินการเจาะ ครับก็ได้พ้นเป็นที่น่าพอใจทำให้ราษฎรนั้นอยู่ดีกินดีขึ้น
ครับเดิมที่นี่นะครับเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคน้ำดื่มน้ำใช้นะครับ ที่นี่จะมีความค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่าเราใช้น้ำ น้ำผิวดิน รอน้ำฝน ใน ในสระของหมู่บ้านและปั๊มดูดขึ้นมาในช่วงฝนตกใหม่ๆเนี่ยน้ำจะเหม็นมากก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากผู้นำชุมชนนะครับประสานติดต่อจากหน่วยงานของรัฐนะครับให้มาเจาะน้ำบาดาลนะครับก็เป็นความโชคดีของโรงเรียนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกันธิกาชื่นใจนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม นอกจากนักเรียนจะได้ประโยชน์ตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งประโยชน์ตรงนี้นักเรียนได้ดื่มได้ใช้นะคะ ตรงนี้แล้วนะคะ ยังส่งผลไปที่ชุมชนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าชุมชนเนี่ยเขาไม่มีน้ำประปานะคะในการดื่มกิน เขาก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ผู้ปกครองนะคะในในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพรับจ้าง เวลามารับลูกหลานที่โรงเรียนก็จะมีกระบอกน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามารับนักเรียนนะคะ ก็จะกรอกน้ำตรงนี้ไปดื่ม นั่นหมายถึงว่าเราก็ช่วยชุมชนในการส่งเสริมให้เขามีน้ำดื่มที่สะอาดนะคะ ไม่ต้องไปซื้อน้ำดื่ม เป็นประโยชน์มากๆ สิ่งที่เราได้มามันมีค่ามหาศาลสำหรับสุขภาพ
ปกติก็ได้น้ำจากที่นี่นะครับ ไปใช้จ่ายทำกับข้าว แล้วก็เข้าไร่ทำสวนนะครับ ให้แขกกินอะไรกิน ช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นครับ เพราะได้น้ำที่นี่ไปใช้อุปโภคบริโภคบ้าง